สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดาวก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลต้นทุเรียนแรกปลูกนะคะ จนถึงอายุ 6 เดือนนะคะ เราจะดูแลทุเรียนของเราอย่างไรให้แตกยอดได้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ทุเรียนของเราเนี่ย เกิดใบแห้งยอดเป็นก้านธูปนะคะ สำหรับต้นทุเรียนแรกปลูกจนอายุประมาณ 6 เดือนเนี่ยนะคะ เราไม่ควรใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคมีเม็ดหรือว่าเป็นอินทรีย์เม็ดนะคะ เพราะว่าปุ๋ยเคมีจะเพิ่มความร้อนให้กับดินนะคะ แล้วก็จะลงไปทำลายรากทุเรียนด้วยนะคะ ถ้าเป็นทุเรียนต้นเล็ก อย่างตรงนี้ของดาวนะคะ เป็นทุเรียนอายุอยู่ที่ 3 เดือน อย่างที่ดาวให้ดูอยู่เนี่ยแตกยอดดีมากนะคะ แตกยอดทั้งต้นเลย แตกยอดตั้งแต่กิ่งล่าง จนถึงยอดด้านบนเลยนะคะ ดาวก็จะให้เป็นปุ๋ย ชนิดน้ำทางดินแล้วก็ทางใบนะคะ เราจะไม่ใช้เป็นปุ๋ยชนิดเม็ดนะคะ เพราะว่าปุ๋ยชนิดเม็ดเนี่ยอย่างอินทรีย์เคมีพวกเนี้ยจะเพิ่มความร้อนให้กับดินนะคะ ยิ่งเป็นช่วงหน้าแล้งด้วย ช่วงหน้าแล้งเราก็ไม่ควรที่จะให้ปุ๋ยเมล็ดเลย เพราะว่าจะปุ๋ยเมล็ดเนี่ยจะทำลายรากทุเรียนของเราที่กำลังแตกรากอ่อนนะคะ ช่วงหน้าแล้งรากทุเรียนก็แตกได้เยอะมาก ยอดทุเรียนก็แตกได้เยอะมากนะคะ คลิปนี้ดาวก็จะแนะนำวิธีการใช้ปุ๋ยด้วยนะคะ ก็มีหลายท่านเลยนะคะ ที่โทรเข้ามาสอบถาม เรื่องการให้ปุ๋ยทุเรียนให้ปุ๋ยแล้ว ทุเรียนใบแห้งนะคะ ทุเรียนยอดแห้ง ยอดเป็นก้านธูปใบหยิกยอดหยิกยอดฝอยนะคะ คลิปนี้ดาวก็จะมาอธิบายการให้ปุ๋ยด้วยนะคะ มีหลายๆท่านเลยที่เข้ามาสอบถามเรื่องการที่ให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยสังเคราะห์แสงนะคะ เดี๋ยวดาวจะแนะนำวิธีการใช้ปุ๋ยสังเคราะห์แสงกันนะคะ ก็มีอยู่นะคะลูกค้าที่เข้ามาสอบถาม การให้ปุ๋ยสังเคราะห์แสง ใช้ปุ๋ยสังเคราะห์แสงแล้วใบทุเรียนแห้งใบทุเรียนหยิกฝอยนะคะ ใบทุเรียนร่วงด้วย วันนี้คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำการใช้ปุ๋ยสังเคราะห์แสงกันด้วยนะคะ อย่างช่องของเกษตรกรยุคใหม่ของดาวเนี่ยดาวไม่เคยทำคลิปวิธี ทำปุ๋ยสังเคราะห์แสงเลยนะคะ แต่ว่ามีลูกค้าหลายท่านนะคะ มีเกษตรกรเพื่อนๆพี่ๆนะคะ โทรเข้ามาสอบถามว่าการใช้ปุ๋ยสังเคราะห์แสงเนี่ย ใช้อย่างไร ใช้ไปแล้วทำไมใบทุเรียนถึงใบหยิกใบไหม้แล้วก็ใบร่วงนะคะ คลิปนี้ดาวก็จะมาอธิบายให้ฟัง อย่างปุ๋ยสังเคราะห์แสงเนี่ยนะคะ มีหลายๆช่องเลยที่เขาแนะนำวิธีการทำนะคะ แล้วก็สอนวิธีการทำปุ๋ยสังเคราะห์แสง ดาวก็จะมาแนะนำต่อนะคะ เรื่องการใช้ปุ๋ยสังเคราะห์แสงนะคะ ก็มีหลายๆท่านที่ทำปุ๋ยสังเคราะห์แสงเก็บไว้แล้ว ทีเนี้ยดาวก็จะแนะนำวิธีการใช้ต่อเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่มีปุ๋ยสังเคราะห์แสงอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ดูคลิปนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะใช้ปุ๋ยตัวสังเคราะห์แสง ปุ๋ยสังเคราะห์แสงนะคะ อยู่ในขวดเนี่ยจะมีทั้ง อินทรีย์ จุลินทรีย์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นกรดร่วมด้วยนะคะ จุลินทรีย์จะมีอยู่ 50% จะมีกรดอยู่ 50% ในขวดปุ๋ยสังเคราะห์แสงที่เราได้ทำเก็บเอาไว้ ถ้าไม่มีกรดอยู่ในขวด มันก็จะไม่กลายเป็นปุ๋ยสังเคราะห์แสงได้นะคะ เพราะว่าการที่จะทำให้เกิดเป็นปุ๋ยสังเคราะห์แสงขึ้นมา ต้องมีกรดร่วมอยู่ในขวดด้วย การที่เราทำปุ๋ยสังเคราะห์แสงแล้วก็เอาไปวางไว้เนี่ย เพื่อนๆท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะคะ ก้นขวดถ้าเป็นขวดแบบขวดพลาสติกนะคะ ขวดพลาสติก ก้นขวดเนี่ยส่วนมากเขาจะเด้งออกมา เขาจะบูมออกมา มันจะมีแรงดันกับขวดนะคะ พอเราเปิดฝาปุ๊บเนี่ยมันจะมีแรงลมดันขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ที่ปากขวด อันนั้นนะเขาเรียกว่ากรดนะคะ แล้วก็จะมีจุลินทรีย์ซึ่งเป็นตัวปุ๋ยนะคะ ที่เราได้สร้างขึ้นมาด้วยสังเคราะห์แสงในขวดอันนี้ แต่ต้องมีกรดร่วมด้วยนะคะ เป็นจุลินทรีย์ที่ดีมากนะคะ อันนี้เอามาใช้ได้เลย แต่นะคะ แต่มีข้อแม้ในการใช้คือ เพื่อนๆเกษตรกรที่ทำปุ๋ยสังเคราะห์แสงเอาไว้แล้วต้องเปิดฝาขวดก่อน ไม่ต่ำกว่า 2 อาทิตย์นะคะ ก่อนที่จะนำปุ๋ยตัวนี้มาใช้ เพราะว่าอย่างที่ดาวบอกไปในขวดจะมี2อย่างร่วมกันก็คือ ปุ๋ยจุลินทรีย์แล้วก็มีเป็นกรดด้วยนะคะ มีกรดกับจุลินทรีย์เท่าเท่ากันเลยก็คืออย่างละ50อย่างละ50นะคะ ทีเนี้ยกรดกับจุลินทรีย์ตัวเนี้ยดันอยู่ในขวดทั้งหมดเลย ทีนี้ถ้าเราเอาปุ๋ยสังเคราะห์แสงตัวเนี้ย เปิดฝาขวดแล้วเอาไปฉีดพ่นหรือว่าไปรดที่ต้นไม้ต้นทุเรียนหรือว่าต้นไม้อื่นๆของเราเลยเนี่ยนะคะ ปัญหาก็คือจะทำให้ ใบทุเรียนหยิกนะคะ ใบทุเรียนหยิก ใบทุเรียนเป็นฝอย แล้วก็ใบร่วง แล้วก็ใบเป็นก้านธูปใบไหม้ด้วยนะคะสำหรับปุ๋ยสังเคราะห์แสง อันนี้นะคะเนื่องมาจากกรดที่อยู่ในขวด จะเป็นกรดที่อยู่ร่วมกับจุลินทรีย์ตัวนี้นะคะ มาทำลาย ใบทุเรียนยอดทุเรียนของเรานะคะ ส่วนมากจะเป็นใบอ่อนนะคะ ที่หยิกแล้วก็ฝอย แล้วก็ใบแห้งใบไหม้ไปเลยนะคะ ยอดก็จะไหม้ไปเลย ถ้าโดนหนักๆเข้าก็จะทำให้ใบเหี่ยวและก็ร่วงด้วยนะคะ ตัวปุ๋ยสังเคราะห์แสงตัวนี้ ที่ดาวบอกไปนะคะ คือเปิดฝาแล้วก็เอาไปใช้เลยนะคะ ไม่ว่าจะรดทางดินหรือว่าฉีดพ่นทางใบนะคะ ก็มีผลเท่ากัน เพราะว่าตัวนี้ในขวดจะมีกรดเยอะนะคะ จะมีกรดครึ่งหนึ่งจุลินทรีย์ครึ่งหนึ่งนะคะ ทีนี้แนะนำให้ใช้ปุ๋ย ตัว เป็นปุ๋ยสังเคราะห์แสงตัวนี้ให้ได้ผลดีที่สุดนะคะ ก็เปิดฝาทิ้งไว้ก่อนอย่างน้อย2อาทิตย์ พอครบ2อาทิตย์ปุ๊บเนี่ยเกษตรกรนะคะเพื่อนๆก็เอามา รดต้นทุเรียนหรือว่าต้นไม้อื่นๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรดหรือว่าฉีดพ่นทางใบนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้ได้ตามปกติเลย จะเหลือแค่จุลินทรีย์นะคะ ทีเนี้ยกรดจะหายไปหมดแล้วกรดจะเจือจางไปหมดแล้วนะคะ ถ้าเราเปิดขวดทิ้งไว้ หรือว่า ใช้ตัวจุลินทรีย์เคราะห์แสงตัวนี้สังเคราะห์แสงตัวนี้นะคะ เทใส่ภาชนะอื่นๆ จะเป็นถังก็ได้นะคะ เป็นภาชนะที่มีปากกว้างๆนะคะ มีปากกว้างๆ ก็จะช่วยระบายกรดตัวนี้ออกไปได้หมดนะคะ จะไม่เหลือกรดทิ้งไว้ ถามว่าปุ๋ยสังเคราะห์แสงดีไหม ปุ๋ยสังเคราะห์แสงดีนะคะ เป็นจุลินทรีย์ที่ดีมาก ทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยสมบูรณ์นะคะ ทำให้แข็งแรงด้วย ข้อดีข้อเสีย ถ้าเราใช้เลย โดยที่เราไม่รู้เท่าไม่ถึงการก็คือเปิดฝาแล้วเอามาใช้เลยแบบเนี้ย มันจะมีทั้งกรดแล้วก็จุลินทรีย์ตัวเนี้ยก็จะทำให้เกิดปัญหากับต้นทุเรียนของเรานะคะ ทีนี้วิธีใช้ก็อย่างที่ดาวบอกไปเนาะก็คือเปิดฝาทิ้งไว้ แล้วเอามาใช้ได้ตามปกติเลย จะไม่ทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเกิดปัญหายอดแห้ง ยอดฝอย ใบหยิก ใบร่วงนะคะ เมื่อเราเปิดฝาทิ้งไว้ เปิดฝาทิ้งไว้เนี่ยเราสามารถจะเก็บไว้ได้นานมากเหมือนกันนะคะสำหรับปุ๋ยสังเคราะห์แสงไม่จำเป็นที่ต้องมีกรดอัดแน่นอยู่ในขวดนะคะ เพราะว่า ถ้าตอนที่เราทำนะคะ ปุ๋ยสังเคราะห์แสงเราต้องการกรดตัวนี้ร่วมกับจุลินทรีย์จริงๆ แต่เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่จะมาใช้ต้องเปิดฝาให้กรดหายไปก่อน เปิดฝาให้กรดเจือจางออกไปหมดก่อนถึงจะเอามาใช้ได้นะคะ ก็จะไม่ทำให้ต้นทุเรียนของเรามีปัญหาใบหยิกใบร่วงใบไหม้นะคะ เมื่อเราเปิดฝาทิ้งไว้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ก็แนะนำวิธีการใช้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์นะเป็นปุ๋ยสังเคราะห์แสง ซึ่งมีตัวปุ๋ยจุลินทรีย์อยู่ด้วยนะคะ ก็ของดาวอย่างของดาวดาวจะไม่เคยใช้ปุ๋ยสังเคราะห์แสงนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นปุ๋ยทางดินทางใบทั้งหมดเลย ฉีดพ่นทุกๆ7วันนะคะสำหรับปุ๋ยทางดินทางใบนะคะ ค่ะก็ ของดาวก็จะแตกยอดเต็มต้นแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ทุกๆตลอดเลยนะคะ ตลอดไป คือเราจะให้สม่ำเสมอทุกๆ7วัน การสร้างยอดก็จะสร้างยอดได้สม่ำเสมอ ทั้งทางดินแล้วก็ทางใบนะคะ อย่างทางดินเนี่ยดาวก็จะให้เป็นปุ๋ยชนิดน้ำเหมือนกัน ก็เป็นปุ๋ยฮิวมิกนะคะฮิวมิกมารดที่โคนต้น ก็จะทำให้กระตุ้นการแตกรากอ่อนนะคะ ตั้งแต่แรกปลูกเลย เราปลูกต้นทุเรียนลงไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือให้รากแตกแล้วก็จับดินได้อย่างรวดเร็ว ก็จะทำให้ยอดทุเรียนไม่เหี่ยวไม่แห้งนะคะทำให้การเดินยอดดีด้วยนะคะ ยอดก็จะแตกพุ่ง ดินของเราเนี่ยก็ควรที่จะบำรุงด้วย พวกปุ๋ยหมัก พวกปุ๋ยที่เป็นจุลินทรีย์บ้างนะคะ เราจะไม่ให้เฉพาะเคมีทั้งหมดนะคะ อย่างของดาวเนี่ยดาวจะให้เป็นปุ๋ยหมัก แล้วก็เป็นปุ๋ยกระตุ้นการแตกรากชนิดน้ำร่วมด้วยนะคะ ต้นทุเรียนก็จะเติบโตได้ ทั้งรากระบบรากแล้วก็ยอดนะคะ คือเราต้องดูแลทั้งสองช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราก ระบบรากการเดินของรากแล้วก็ยอดด้วยนะคะ แค่นี้ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยแตกยอดได้สม่ำเสมอ ก็จะทำให้ต้นพันธุ์เนี่ยเป็นทรงพุ่มด้วยนะคะ ต้นทุเรียนของเราก็จะโตได้ไวด้วยนะคะ แล้วก็ปัญหาใบไหม้ใบแห้งก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ ปัญหาใบไหม้ใบแห้งอ่ะจริงๆอ่ะถ้าเราไม่ให้เป็นพวกเคมีพวกเนี้ยก็จะไม่ค่อยมีไม่ค่อยเกิดขึ้นนะคะ อย่างช่วงหน้าแล้งเนี่ยไม่สมควรให้เป็นปุ๋ยเมล็ดเลยนะคะ เพราะว่าปุ๋ยเมล็ดเนี่ยจะเพิ่มความร้อนให้กับดิน จะเพิ่มค่า pH ในดินได้สูงยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นกับใบทุเรียนของเรานะคะ คลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการใช้ปุ๋ยสังเคราะห์แสงด้วย แล้วก็การ ให้ปุ๋ยต้นทุเรียนด้วยนะคะ ท่านไหนสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามได้นะคะ ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่องเกษตรกรยุคใหม่ต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้ดาวตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ